你好，大家好，亲爱的同学们好。今天欢迎大家收看 Happy Kids Station Channel，我是 Chen Laoshi。สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับ Chen Laoshi อีกเช่นเคย กับช่อง Happy Kids Station and Chinese Room by Chen Laoshi นั่นเอง ทุกคนสังเกตไหมครับว่าช่วงนี้พระจันทร์บนท้องฟ้าของเราลอยเด่นเต็มดวงมากเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลสำคัญของจีน คือเทศกาลอะไรเอ่ย你们猜一猜ทุกคนลองทายดูสิครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นก็คือเทศกาล เทศกาลไหว้พระจันทร์นั่นเองครับ หรือว่าในภาษาจีนเราเรียกว่า 中秋节 ทุกคนลองออกเสียงตามพร้อมกันอีกรอบนึงครับ 中秋节 หรือว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ ซึ่งคำว่า 中秋节 มาจากสามคำนี้รวมกันครับ คำแรกคือคำว่า จง จง หมายถึงกลางหรือตรงกลาง ถัดมาคือคำว่า ชิว ชิว หมายถึงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง และสุดท้ายคือคำว่า เจี๋ย เจี๋ย หมายถึงเทศกาล พอสามคำนี้นำมารวมกันจึงได้ความหมายว่าเทศกาลกลางฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองครับ เทศกาลไหว้พระจันทร์ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด หรือวันเพ็ญเดือนแปด ตามปฏิทินจันทรคติของจีนครับ เป็นเทศกาลสำคัญตามวัฒนธรรมจีนที่จะมีขึ้นในช่วงกลางฤดูใบไม้ร่วง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยว โดยชาวจีนจะเฉลิมฉลองกันด้วยการไหว้ขอพรดวงจันทร์ในเวลากลางคืน และในวันนี้เหล่าชื่อก็จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวเยี่ยมชมกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ มาดูกันว่าในเทศกาลนี้จะมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจรอเราอยู่นั้น ตามเหล่าชื่อมาได้เลย โอ้โห ในเทศกาลนี้มีการประดับตกแต่งโคมไฟสวยงามเต็มไปหมดเลยครับ โคมไฟในภาษาจีนเราเรียกว่า เติงหลง ทุกคนออกเสียงพร้อมกันครับ เติงหลง แปลว่าโคมไฟหรือว่าโคมไฟจีนนั่นเอง นอกจากจะมีโคมไฟจีนสวยๆให้เราได้เยี่ยมชมกันแล้วนะครับ กิจกรรมหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในเทศกาลนี้นั่นก็คือ การกินขนมไหว้พระจันทร์หรือว่าชื่อเย่ปิง ทุกคนออกเสียงพร้อมกันอีกรอบนึงครับ เย่ปิง เย่ปิงแปลว่าขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองครับ เป็นขนมที่มีความสำคัญในเทศกาลนี้มากๆเลย พอมองไปบนท้องฟ้า คืนนี้ถือว่าเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงและส่องแสงสว่างงดงามที่สุดในรอบปีเลยล่ะครับ คำว่าพระจันทร์ในภาษาจีนเราเรียกว่าเย่เหลี่ยง ออกเสียงพร้อมกันอีกรอบนึงครับ เย่เหลี่ยง แปลว่าพระจันทร์หรือว่าดวงจันทร์นั่นเองครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ การไหว้ขอพรกับดวงจันทร์นั่นเอง การขอพรในภาษาจีนเราจะเรียกว่า จู้เย่น จู้เย่น เป็นการขอพรกับดวงจันทร์หรือว่าขอพรกับพระจันทร์นั่นเองครับทุกคน เอาละครับ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายในค่ำคืนนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาไหว้ขอพรกับดวงจันทร์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมแล้วเรามาขอพรอธิษฐานกับดวงจันทร์กันเลยดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน วันนี้ทั้งสนุกและก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย ทั้งได้ความศัพท์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ และครั้งหน้า Happy Kids Chinese Room ของเราจะพาทุกคนไปสนุกกันที่ไหนนั้น ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้เหล่าชื่อก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ 再见บ๊ายบาย